เอาค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการดัดนะคะ ดัดการดัดที่ให้ผลกับคนปวดหลังกับก้นนะคะ เพราะว่าวิธีดัดนี้จะได้ส่วนนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะดัดแล้วทำยังไงให้มันต่อเนื่อง เพราะโดยปกตินะคะ เราจะเอาไปเชื่อมในท่าไทยได้อย่างไร โดยการดัดให้ต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ พี่เฟรชจะไปอยู่ข้างโน้นก็แล้วกันสมมติว่าเราอยู่ท่านี้นะคะ อ่า เรา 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 สมมติว่าเรานวดไทยไปแล้ว เรากำลังจะดัดลูกค้า เราก็จะมาท่านี้เลย โยกสักสองสามรอบนะคะ อ่า เสร็จแล้วตั้งขาลูกค้าขึ้น เอาขาเราประกบขาลูกค้าไว้นะคะ เกี่ยวดึง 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 เป็นการนวดนะคะ เสร็จแล้วครั้งสุดท้ายเกี่ยว หนึ่ง ด้านหนึ่งดึงประคองไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนท่าค่ะ กดชิดอกนะคะ อกข้างเดียวกันกับขานะคะ โฮแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วให้บิดไปกดชิดอกฝั่งตรงข้ามกับขานะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ครั้งที่สาม เบี่ยงออกด้านข้างนะคะ แล้วก็ไปเลยนะ เสร็จแล้วคือลูกค้ามาหลังล่างตึงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีปัญหาตรงนี้ มันจะดันไม่ค่อยไป ครั้งแรกที่ดันดู feedback ก่อน ดันไปลูกค้าไปได้ไหม ไม่ใช่อยู่ดีๆพัวไปเลยนะคะ ไม่ได้ ลูกค้าไปได้ ให้ลูกค้ารู้ตัวก่อนว่าเราจะดันให้กลับมาหนึ่งครั้ง ไปใหม่นะคะ ดูว่าลูกค้าไปได้แค่ไหนนะคะ แล้วเสร็จแล้วกดข้างนี้ไว้ เช็คนิดหน่อยค่ะ เขย่า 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 เพื่อไปให้กล้ามเนื้อลูกค้ารีแลกซ์นะคะ แล้วก็โฮค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กลับค่ะ แล้วดูนะคะ อันนี้พี่เฟสจะไม่เอาขาตัวเองสอดใต้ขาลูกค้า เพราะว่ามันจะเป็นการลำบากเพราะบนเตียง Hold my hand please. จับลูกค้านะคะ ดึง หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ สอง พอแล้ว ถ้าใครจะสามครั้งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วให้จับขานี้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเราเชื่อมท่าแล้วนะ ให้จับขานี้ลูกค้ายกขึ้น นะคะ ถ้าคนตัวเล็กก็ให้ใช้ท่านี้ นะคะ แต่เผอิญว่าพี่เฟสตัวใหญ่พี่เฟสไม่ต้องใช้ท่านั้นก็ได้ พี่เฟสใช้ท่านี้ จับดึงขาด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วเอาขาลูกค้าไขว่ห้าง แล้วก็พับลงมานะคะ แล้วเอาตัวเรานะคะ เอาแขนเนี้ย ดันไว้ เพื่อเป็นการโปรเทคลูกค้า กดลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้ว no <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ยังอยู่ในท่านี้ เราจะบิดบั้นท้ายเพื่อที่ให้กล้ามเนื้อมัดอื่นๆมันยืดด้วยอ่ะ อันนี้พี่เฟซเชื่อมท่าให้เลยนะคะ กด จะได้ส่วนนี้นะคะ แล้วก็มามาโซ่อันนี้ กดลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตั้งกลับไว้ ประคองขาลูกค้าไว้ แล้วทำอีกข้างหนึ่ง นะคะ อันนี้คือเรายืดมาโซ่เสร็จแล้วหนึ่งข้างเลย นะคะ ทีนี้เราก็จะมายืดอีกข้างหนึ่งให้เหมือนเหมือนกัน ดูนะคะ ตั้งขาดึง ตั้งขาดึง โฮค่ะ กดชิดอกค่ะ กราบชิดอกฝั่งตรงข้ามค่ะ กราบ ดันออกด้านข้างค่ะ เช็คลูกค้า ว่าไปได้แค่ไหน ลูกค้าไปได้แค่นี้กับ เวลา นะคะ ลูกค้าตึงจนสั่น เราต้องฟิลลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้คือลูกค้าตึงมากสั่น You okay ได้นะ Oh, too strong. <laughs> โอเค เวลา โอเค นะคะ ดูเช็คนะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ไป อ่า อันนี้ลูกค้ากรณีเราหวังผลนะคะหลังล่างนี่แหละ อันนี้เราจะ relax แกนกลางของ ของกระดูกนะคะ แล้วก็ relax muscle รอบข้าง นะคะเอาลงนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะ hand hold my hand โอเค relax ทำสักสองครั้งนะคะ แต่ว่าพี่เฟสทำดาดาครั้งเดียว again โอเค <laughs> ดาดาบอกว่าได้ได้ได้ โอเค โอเค How you feel? <laughs> Is better? เดี๋ยวนะ